Teen Time
สำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในวันนี้ที่จะมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นข้อมูลของการจารึกนามวีรชนทหารกล้าบนกำแพงอนุสรณ์กองทัพบกจัดพิธีสดุดีกำลังพลผู้สละชีพเพื่อชาติค่ะซึ่งทางกองทัพบกนั้นได้จัดพิธีเมื่อวานนี้ ยี่สิบหก กันยายนณกองบัญชาการกองทัพบกโดยมีพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานพร้อมด้วยพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองพลโทไพบูลย์พุ่มพิเชษฐ์ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกพลโทณรงค์ฤทธิ์คัมภีระผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษพลตรีสิทธิพร จุลปานะรองแม่ทัพน้อยที่หนึ่งผู้แทนแม่ทัพภาคที่หนึ่งผู้บังคับบัญชาขั้นสูงของกองทัพบกผู้บังคับบัญชาและทายาทของผู้เสียชีวิตผู้แทนองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกทหารผ่านศึกและกำลังพลกองทัพบกเข้าร่วมพิธีค่ะณบริเวณหน้ากำแพงอนุสรณ์กองทัพบกซึ่งเป็นสถานที่สถิตนามวีรชนกองทัพบกที่สละชีพเพื่อชาติปกป้องแผ่นดินไทยในสมรภูมิสู้รบต่างๆสำหรับรายนามวีรชนทหารกล้าหาญจากสมรภูมิรบชายแดนไทยกัมพูชาที่ถูกจารึกไว้ณกำแพงอนุสรณ์กองทัพบกนั้นมีทั้งสิ้นสิบหกนายนะคะหนึ่ง จ่าสิบเอกธวัชชัยบุษภาสังกัดกองพันปืนใหญ่ที่หนึ่งศูนย์หกกรมทหารปืนใหญ่ที่หก สอง จ่าสิบเอกธีรยุทธ์ศรีจุ้ยจ้ายสังกัดกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบสาม สาม จ่าสิบเอกอโนไทยป้องแก้วสังกัดกองพันปฏิบัติการพิเศษ สี่ จ่าสิบเอกอภิรมย์ทรงพุทธสังกัดกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปด ห้าสิบเอกกฤษดาน้อยโคตรสังกัดกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่หก หกสิบเอกจิรายุสิงห์อ้นสังกัดกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่หก เจ็ดสิบเอกจิรายุทธอินทุมานสังกัดกองพันจู่โจม แปดสิบเอกนพพลบุญเลิศสังกัดกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่หก เก้าสิบเอกอมรินทร์ผาสุขสังกัดกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่ยี่สิบสาม สิบ สิบโทต่อพงพันดวงสังกัดกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบหก สิบเอ็ด สิบโทสราวุธนามสวัสดิ์สังกัดกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่แปด สิบสอง สิบตรีวรัญชิตยวงสุวรรณสังกัดกรมทหารราบที่สิบสาม สิบสามพลทหารยานพัฒน์โคตรสาขาสังกัดกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สาม สิบสี่พลทหารธีรยุทธ์กระจ่างทองสังกัดกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สองกรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สอง สิบห้าพลทหารพิทยุทธโสดาสังกัด กองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่ยี่สิบสามและสิบหกพลทหารศิรวิทย์พินโยสุขสังกัดกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดค่ะนอกจากนี้ยังมีการจัดพิธีสงฆ์อุทิศส่วนกุศลแด่กำลังพลที่เสียชีวิตณหอประชุมกิติขจรโดยมีพระราชวัชรธรรมโสพลวัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์และคณะประกอบพิธีสงฆ์นะคะโดยท่านผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวสดุดีและเชิดชูเกียรติกำลังพลที่เสียชีวิตความว่า เหล่าทหารหาญได้อุทิศกำลังกายกำลังใจยืนหยัดต่อสู้และยอมสละชีพเพื่อปกป้องเอกราชอธิปไตยของชาติด้วยความองอาจสมเกียรติและศักดิ์ศรีของการเป็นชายชาติทหารแม้ในสมรภูมิจะเต็มไปด้วยอันตรายและสถานการณ์ความตึงเครียดที่ไม่อาจประเมินได้แต่ทหารกล้าทั้งหลายมิได้ย่อท้อต่อภารกิจพร้อมเป็นแนวหน้าปฏิบัติหน้าที่ต่อต้านผู้รุกรานเพื่อรักษาไว้ซึ่งบูรณภาพแห่งดินแดนให้ชนในชาติได้มีแผ่นดินอยู่อาศัยด้วยความสงบสุขร่มเย็นในนามของกองทัพบกขอสดุดีและเชิดชูวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของเหล่าวีรชนทหารกล้าที่ได้ทำหน้าที่ทหารของชาติอย่างสมบูรณ์โดยกองทัพบกจะดูแลครอบครัวของเหล่าทหารกล้าให้ดีที่สุดเพื่อเชิดชูเกียรติและตอบแทนความเสียสละของท่านเหล่านี้คุณงามความดีและความกล้าหาญเสียสละของทุกท่านจะไม่มีวันสูญเปล่าและจะเป็นเกียรติภูมิที่สถิตอยู่คู่แผ่นดินไทยตลอดไป
Teen Time